คุณเชื่อเลยไหมครับ เบียร์ที่ผมกินไปเมื่อกี้ มันมีจิตวิญญาณอยู่ในกระป๋องครับ นั่น เห็นไหมครับ เอาเข้าไป เอาเฮ้ย อะไรวะเนี่ย โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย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  อะไรเนี่ย อ้าวเฮ้ย เฮ้ย เออ เอ้า มีอะไรวะ มาได้ยังไงเนี่ย โอ้ พระเจ้า